สวัสดีค่ะ
เกลือเหรอ ที่รส
สวัสดีเคฟสามค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ
แกงสับปะรดนัด
ฮะ
แกงสับปะรดนัด
แกงสับปะรดนัด ไปวางไหนเนาะ
แกงบักนัด
มีสับปะรดแล้วก็
หอยแมงภู่
หอยแมลงภู่ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยังค่ะนี่
เคี่ยวพริกแกงเคี่ยวพริกแกงมันแตกกัน เฮ็ดกับข้าวกินเอง
เคฟสามวันนี้ทำกับข้าวกินเองนะคะ แกงสับปะรดหอยนางรมค่ะ
แมงภู่
เอาคือหอยแมลงภู่เอาคือบ่ปรุงซะก่อนเอาหมกนัดลงจังได
บักนัดมันนั่นนี่บักนัดมันบ่ค่อยสุกมันบ่ค่อยนั่น เอาบักนัดลงให้มันเปื่อยก่อน บักนัดมันบ่ค่อยเปื่อยมันบ่ค่อย ที่ อาร์ตมันไปใส่ กะทิขวดนึง
เสื้อเฮ็ดหยัง
อันเขาเจ้าอันปาดบักเขียเบิ่งว่า
แบบเฮ็ดหยัง
เฮ็ดกับข้าวนี่เฮ็ดกับข้าวเล็กน้อย
โอ้ อยู่ในหันก็เฮ็ด
นี่กับข้าววง หาหยัง นั่นเดอยู่กับพุกนี่ข้างหม้อหุงข้าวนี่
ใส่เกลือเอามาดูโอ้ย
โอ้ยท่าน เป็นขวดน้ำบ่
แม่นในถุงก็แม่นน้ำอีก
อันนี้เครื่องคั่ว
ไม่ใช่อันนั้นเอาทิ้ง อันนั้นเก็บทิ้ง
เก็บทิ้งใช่ไหม
ใช่ มันโดนแล้วไหม
อันนี้น้ำตาลปรี๊บอ่ะ
น้ำตาลปี๊บ ถือว่าใช่หวานอะไร บักนัดมันหวานด้วยแล้ว
อุ้ย
คือหูใหญ่แท้ เอา
โอ้เห็นเขาแอปอันไปยังนอกค่ะ แอปหาน้ำสิ ดูฟ้าด่าอยู่
ไปกับพี่ลอยลูกพอดี
พี่โน้ต
ใส่เกลือบ่น
งอนมึงอ่ะ
ยังไม่ใส่แป๊บนึง
ทุ่มเขาหนูใช่ไหมเขาก็ทุ่มเขา มานั่งผิดเร็ว
ก็จะไปทอดปลาในคุณ อืม
บ่ฟ้าปิด
โอ้ยปลาอยู่
หน้าห้อง นั่นฟ้าอยู่หน้าห้อง
แม่นบ่
เมียนคัก
อยู่หม้องใด
นั่น
บ่แม่นปลานั่น ปลาของมัน ปลาของมัน กระทะ
เอ้ยปล่อยมันฟดก่อนค่ะพี่น้องฟดรัวๆๆๆแล้ว
อะไรกัน
มีอีบอกลุงว่า โอ้ยหน้าจกตายตัว
อันนี้คือ หอยแมลงภู่ ที่เราจะเอาลงไปนะคะ รังสรรค์อาหารให้อร่อยอร่อยอร่อยในวันนี้ค่ะ อันนี้ หอยแมลงภู่เจ้าค่ะ
นั่งหาวิสาระไม่เห็นหน้าเต็งเวงอยู่ อันนี้ก็พอแล้ว
ปิดฝานิดนึง
โอ้ย
ตอนนี้หม้อฟดรัวๆแล้วการเป็นสามเสียอย่างต่อค่ะ
ใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำเนาะค่ะเนาะปิ้งโอ้โห
ใส่น้ำนิดลงไป
ฟดรัวๆแต่แซ่บใส่น้ำเปล่านะคะ เข้มข้นแห้ง ใส่น้ำลงไป นิดนึง แต่มันเนาะ
กะทิบักหลายเนาะ
ใส่โหระพาบ่
โหระพาไม่ใส่ มันเป็น
มันสิเป็นแกงพะแนงตีนติ
มันจะเป็นแกงพะแนง มันใส่บัก
แล้วก็ชิมเหรอคะ เป็นยังไงนอกจาก
ใส่อีกนิดนึงแซ่บเลย
เกียร์ใส่เนี้ยมันนัวเนี่ย
เกี่ยว เอาเกียร์ไหมนะ พวกเกียร์อยู่หรือบ่
ได้ไหม
ได้อยู่แต่อยากให้หวานกว่านี้ เอามันเผ็ดน้ำหยังสู
พริกแกง
เผ็ดน้ำพริกแกง
โอ้
โอ้เลิศเลิศเลิศแซ่บอยู่แซ่บอยู่
แซ่บอยู่แต่อยากได้หวานนิดนึง
ก็ใส่น้ำตาลไปอีก
หวานเหรอ
โอเซเลย
แล้วก็เข้าไปทอดปลาอยู่กันเอากระทะทอดปลากันหรือจะไปกระทะแกง
อืม แล้วก็มีทอดปลาอีกเนาะค่ะเนาะ ทอดปลานิ่น
มีต้มมาม่าอีกบ่
บ่
จ้องเดือก
ช่วง <laughs> เราจะดุลพินิจ
แซ่บบ่บัด
นัมเบอร์วัน
พอดี ชิมดู
ถ้าชิมไม่รู้รสชาตินี่คือ
โควิด
โควิดนะน้องนะ เอาหวานอีกไหม
หวานอีกนิด
วัน
เนาะเอาหวานอีกมันต้องหวานรสหวานหวานแหม
หวานอีกหน่อย ไม่เพราะแกงอันนี้มันต้องหวานไง
ใช่เพราะว่ามันเปรี้ยวมะนัด
โอ้ยมันก็หน่อยโพด
หุงข้าวเลยบ่
ปลายทัพพี่นี่
เอากระหุงไว้ถ่ายเล็กน้อยเลย
ยายเขาเจ้ามันบ่ได้เสียโดนบ่หุงเลยเนาะ
ฮะ
บ่หุงโลดบ่ได้แซ่ยากดอก
เออหนึ่งเลยหนึ่ง
หนึ่งติ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เรื่องเอา
หนึ่งเอาดิ
บ่มีหมอ
หนึ่งก็อย่าฝ่าหุงซะนะ เอาอีกจักหน่อยกัน
กระทะอุ่น
เนี่ย
ให้มันอ่อนจักหน่อยมันอ่อนไป กัดมือมันอ่อนไป
เนี่ย
แกงมะนาว
ไม่ว่าหมดเลยเนี่ย
สับปะรดใส่
นั่นเดี๋ยวงุ้มตัดปอดอยู่
ต้องซื้อเลย
เธอเปิดน้ำตาลทรายมาใส่อีกหน่อยหนึ่ง
อืม
ให้มันตัดกัน
นี่ทีเดียวน้ำตาลทรายมาเนี่ย ยกไปเอาน้ำตาลทรายไหมนะ
เอามาใส่คนมาใส่ปิ่นแท้
เอายาใส่มันตาเอาน้ำตาลใส่มา
ฮะ มันเหลืออยู่
เทใส่หมดเลยเอาน้ำใส่ในขวดนั่น
เทน้ำใส่
ตาอยู่กับคน
เขย่าบัดนี้ เออเป็นเชฟยังไงจะให้โอ้
ผู้ใดมีกาแฟ
เลิศ อย่าเฝ้าจูดเด้อ
อยาก
อืมใส่พริกสดไหมคะ
พี่สดไม่ใส่ครับมันเผ็ดแล้ว
จะใส่ใบอัน ไป ตาตา ตามารับโทรศัพท์ในเชฟข้าให้น้องกินอยู่
เออบ่เป็นหยังจ้าเคลียร์กันแล้ว
อยากใส่ใบบอกหูดน้ำแม่
อันนี้คือแกงยังอ่ะ
แกงมะนัด
เธอต้อง
ยังมาใส่สูตรเหลืองใช่ไหม
มันจบด้วยของขึ้นเนี่ย
เป็นไงคะ
นัมเบอร์วัน
ใบมะกรูด
อะไรน้ำเมื่อวัน
ใบมะกรูดดิ
เลิศเลิศ
มักสิเป็นคือหอยตัวเนาะ
ซาลาเอื้อนตี
นะ
ซาลาเอื้อนตี
มารับโทรศัพท์แน่เชฟอันเฮ็ดให้กินอยู่
ไป มารับให้
อย่ามายุ่ง
เลขารับให้บ่
ไม่ต้อง
โอ้ยใส่หอยแมลงภู่จ้ะ
ผู้ใดมีกับไฟดังไฟให้แน่
เลิศ นี่เนี่ย ใส่ถาดน้ำมาจ้ะ
บ่จ้ะมันสิบ่แซ่บ ไม่ให้ผู้ใดไปเบิ่งไว้หัวละฟ้าให้มาใส่จังหน่อยมันก็ยัง
โหระพาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
โลตัส มันก็ยังบ่
มีดอกใส่แต่ใบบักหูดนั่นล่ะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังดอก
ใกล้เสร็จแล้วนะครับปิดไฟ
เดี๋ยวชิมก่อน
พอมันเดือดแล้วก็พอเลยชิมก่อน
ชิมได้อีกไหม
ได้พอมันพอดีแล้วดิ เดี๋ยวคันมันเดือดแล้วบักนัดมันเปื่อยมันก็จะหวานอีก พอดีแล้ว
พอดีแล้วบัดนี้ จะคำหนึ่ง
บักนัดมันเปื่อยแล้ว
ก็ยังกินข้าวกับอันตาลสุกเนี่ย สุดยอด
กินกับข้าวเจ้าพอดี
ใช้ใบมะหูดที่แซ่บหอมลำ
กินกับข้าวเจ้าพอดี ไปหมักปลานะต่อไป
อร่อยมาก
อันนั้นที่ใส่
เดี๋ยวเขาสิไปทอดปลาอีกค่ะพี่น้องทอดปลา
นี่กะมังบ่
ทอดปลาน้ำแจ่ว
เรานั่งอ่านแซ่กันอยู่
เนาะ
เนาะ
ข้างในเนี่ยกะกำลังนึ่งเข่าหุงเข่า อันนี้ปิดหม้อไว้ค่ะพี่น้องปิดหม้อไว้รสชาติผ่านแล้วสุดยอดแล้ว อุ้ย number one number one หอมแซ่บแห้งพี่น้องเดี๋ยวแม่อสมอขอซีมอีกเทียหนึง
ใส่ล่ะ
ข่อยมักซีม
ไฟแช็กที่ไหนอ่ะ
ปาดฝนรัวๆพี่น้องมึงโอ้ย คันมีใบโหระพากับใบโหระนี่พอดีแห้ง แต่บ่มีเฮาก็บ่เป็นหยังแต่ว่านี่ก็คือแซ่บแล้ว พูดนะ สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ นี่พี่จะทำอะไรคะ
หมักปลาค่ะ
หมักปลา เชฟสามตัวนี้เขาในการหมักปลาค่ะพี่น้อง
มาพี่มาในครัว
สุดยอด หุงเข่าแล้วนึ่งเข่าแล้ว เอาเฮ็ดอิหยังกินกินน้ำกันพี่น้อง โอ้โห เชฟสามตัวนี้กำลังหมักปลาค่ะพี่น้อง ปลาบอกฮุงขึ้นไปจะตำแซ่บซะเอี่ย
เอาผู้ใดตำเด้อผู้ใดตำ
ผมคือ ฟู ไม่ฟูหรอกไม่ใช่งูเห่า
เอามาได้ติดแก๊สอยู่บ่
บอ
บ่พูดแล้วจูรถ
โอ้ยเชฟ
กำลัง อันนี้เชฟตาสิดังไฟค่ะ
อีป๋องไหม อีสานให้มาเอาด้วย
แกเด้อสามเด้อ
กูเลยเมื่อย
แกกับไฟเด้อ
เอาก็ฝุ่งดงเหมือนนึง
เปิดถังไป เปิดฟู่ขึ้นมานี่ อันนี้เชฟกำลังทำน้ำหมักปลานะคะ
สมัครปลา
ปิดเลยก็ได้
ปิดอันนี้ไว้เออนั่นแหละเปิดดังขึ้นมานี่เปิดกันเลย
เอาปลาลงแล้วนะคะแล้วเราจะทอดปลานะคะ คลิปนี้เอาไว้สักนิดก่อนพี่น้องแล้วพอกันในคลิปต่อไปคลิปกับเข่ามือนี้ขอบคุณเจ๊สาม โภชนาขอบคุณเชฟสามด้วยนะคะที่ลงมือทำกับข้าวให้เรากินค่ะคลิปนี้เอาไว้สักนิดก่อนแล้วพอกันในคลิปต่อไปค่ะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำนะคะเนาะขอบคุณหลายๆที่ ติดตามขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
เก็บ30วิ
เชฟยังค่อยปรุงลง
อันนี้แผนกนึ่งข้าว
หนึ่งเข่าเล็กน้อย
นึ่งข้าวเล็กน้อยเอาพี่น้องพอกันไหม
เชฟร้านนี้บ่ปีเลย ไปเก็บ
เอา ลูก